Holy shit!
Holy shit อีกแล้วเหรอเพื่อน เอ้าแล้วทำไมผมมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย โย่ อ๋อ เพราะว่าเราต้องมาคุยกับเจฟนี่เอง ใช่ใช่ใช่เอ้าแล้วมันมาเกิดตรงนี้แสดงว่า โอ้โห มันให้เดินมาตรงนี้ใกล้ๆเลยว่ะนั่นก็ดีเลยดิ แต่ที่เราไม่ต้องเดินไกล เอาแล้วผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับ Dying Light ใน part ที่ห้ากันนะทุกคนวิมีกล่อง เอาว่ะ ผมเปิดกล่องนะครับ มีอะไรไหมเอ่ย โย แบตเตอรี่ผมครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ อุ้ยใครมาทำอะไรข้างบนเนี่ย อ่าแต่เจฟมันอุ้ยมีทางเข้า เจฟมันอันนี้นะครับผม ไอ quest เนี่ยมันคือ quest quest เสริมนะครับคุณผู้ชม ผมตอนแรกผมตัดสินใจก่อนเข้ามาเล่นเนี่ย ผมคิดว่าจะพัก quest เสริมไว้ก่อนแล้วก็ไปเล่น quest หลักนะคุณผู้ชม แต่ว่ามันเกิดมาอย่างนี้แล้วผมก็ ก็แบบ อุ๊ยจะปีน ก็แบบอืม เอาเอาสักหน่อยไหมคุณผู้ชมเอาสักหน่อยไหมเอาสักหน่อยไหม ทำ quest สักหน่อยไหม ไปผมหาทางลงดีๆก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วก็ข้ามไปเลยฮึบ ฮึบโยเจฟโอ้ยขึ้นทางนี้ไม่ได้เหรอแย่ละ อ่ะอ้อยอ้อยอ้อย อ้อยอ้อยอ้อยพวกนี้มันเยอะเกินไปครับ ผมกำลังหาทางขึ้นก่อน ทางขึ้นน่าจะอยู่ตรงตรงนั้น ข้ามหัวเลยครับโอเค เอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ยอย่านะโอ้โหดักปลาไว้ก่อน เจฟอ๋อทางนี้ปะ เอาทางนี้ก็ขึ้นไม่ได้เจฟ ฉันมาหานายแต่ฉันไม่รู้ว่าทางขึ้น มันอยู่ตรงไหนพวก น่าจะเป็นบ้านหลังนั้นนะคุณผู้ชมผมว่าไป ขอเหยียบหัว ฮึบโอเค โย พวก จากผมอ่านเรื่องย่อมานิดนึงนะคุณผู้ชมก่อนหน้าเข้าเกมมันจะมี loading นะครับผม คือเจฟเนี่ยมันรู้วิธี ทำให้แก๊สกลับมาใช้ได้นะครับผม ซึ่งเราต้องมาหามันนะครับผมเพื่อให้ มันทำให้เมืองเนี้ยเอาแก๊สอะกลับมาใช้ได้นะครับผม นึกว่ากล่องนี้เปิดได้แต่เปิดไม่ได้แฮะ เอาไปทางไหนวะเจฟฮัลโหล อยู่เปล่าประตูนี้ โยไม่ใช่ครับผม เจฟเอ้ย ข้างล่างนี้ปะวะ น่าจะข้างบนนี้ครับผม โอเคโยเจฟนายชื่อเจฟหรือเปล่าสวัสดีพลทหาร
This is the Fort Jefferson Tower, and you will address me as Commander Jeff. I make the rules here, is that clear? Not Brecken, not Rice. This is Jeffville, or Jeff Land, or Jeffertown, or New Jeff City.
Look, Jeff.
Commander Jeff!
There's an emergency. The gas is out all over the city.
Oh, yeah. That That was me.
But you shut off the gas?
Installation of the Fort Jefferson Apocalypse Wall required a temporary interruption of the civilian gas supply. But I'm all ready now, so you can turn it back on.
Yeah, I think that's going to be your job.
No can do. I'm too critical to base operations. We'll have to send someone who's expendable.
<clears throat> Commander, I'd like to volunteer.
You're a good man, whoever you said you are. I hate to lose you. Now, go open the quadrant allocation valves, plus the primary distribution gate. Then report back to me and I'll restore the city main pressure here. Hey, if you don't get killed, you can be the first civilian to witness my apocalypse wall.
โอเคครับกัปตัน เราต้องไปเปิดวาล์ว นะคุณผู้ชม
Boy, oh boy, we're going to roast some shamblers tonight.
โอ้โหแล้วมี หลายจุดด้วย
I can't wait to see.
เอ่อ ผมดูก่อนนะคุณ ผมดูแผนที่ก่อน อ๋อ มีตรงนี้กับตรงนี้ เราไปไหนก่อนดีอะ ขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ไปทางด่วนก่อนดีกว่า แล้วค่อยลงมาทางด้านล่างนะ โอเคป่ะ จัดไป โอ้ เดี๋ยวนะ โย่พวก ฉันมาดี อุ้ย มี มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ระลึกด้วย โย่ ผมเริ่มสู้พวกนี้ใช่ไหมเนี่ย ดูจากทรงแล้ว น่าจะใช่ว่ะ โห เยอะมาก โอ้โห เยอะมาก มาดิ คิดว่ากลัวเปล่าวะ กลัวแหละ ฮึบ ฮึบ ถีบ ถีบไปก่อนแล้ว ถีบไปก่อน ผมมาสู้ฝั่งนี้ก่อน โอเค มันน่าจะเข้ามาไม่ได้อะอุ้ย ไอ้หมอนี่ มาเลย มา มา อุ้ย เดี๋ยว มีตัวอ้วก แป๊บนึงนะคุณผู้ชม เออ ใจเย็นพวก ใจเย็น เอา เอาตายแล้ว ตายแล้ว โอเค ขอคน <laughs> มาเจอตัวพวก <laughs> เดี๋ยว ย้อย นี่ไง โยนแข่งกันปะล่ะ นี่ไง อุ้ย นี่ไง นี่ไง อุ้ย ใครฝั่งนู้นวะ อุ้ย หมา ตายครับผม สามที หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ ผมว่าผมไปตีตัวนู้นดีกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย อย่านะเว้ย ฮึบ ไม่ไง ปามีดไปหนึ่งทีครับผม สวย โย่บอย โย่ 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 เฮ้ย มาเยอะ ฮึบ กระโดดข้ามหนึ่งที ทีบ ทีบ เฮ้ย ผมลืม เออ ผมยังไม่ได้อัพ skill เลยนี่หว่า โอ้ เพิ่มของก่อน เดี๋ยว เยอะไป เยอะไป เยอะไปพวก โอเค พวกมันยังไม่หมดว่ะคุณผู้ชม ยังไม่หมดว่ะ ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดนะคุณผู้ชม ตายยัง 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 โอเค เดี๋ยวเปิด เปิดแก๊ส เปิดเลย โอ๊ย เปิด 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 โอเค เฮ้ย ข้างหลังเข้าปะเนี่ย หลังเข้าปะเนี่ยพวก พวกหลังเข้าปะเนี่ย มันต้องรอเรา cutscene โอเคไม่เข้าครับผม เอ่อ ตรงนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว โอเค งั้นพอไว้ก่อนแล้วกัน งั้นเราจะมาเปิดกล่องนี้ผม โอเค มีของก็ฟาร์มหน่อย อุ๊ย เจอเลยเหรอ โอ้โห ยังแจม อู้ อุ๊ย พอดีเลย สิ่งของที่มีเต็มว่ะ ผมแป๊บนึงนะ ผมทิ้งของก่อน โอ้ย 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 ไอ้เวนี่ ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ขึ้นมาทำไม โอ้ อันตราย อันตรายมาก โอเค ผมทิ้งไปแล้วนะผม อืม ไอ้พวกนี้ขึ้นมาเยอะเกิน รู้สึกเหมือนมีตัวกำลังวิ่งไล่ผมมาคุณผู้ชม ผมวิ่งไปก่อน เฮ้ย ผมยังไม่ได้เก็บของเลยปะวะ เออเก็บหมดแล้วนี่หว่า ลืมลืมลืม มา ตามมาเลยพวก ที่ต่อไปที่เราต้องไปเป็นสะพานรถไฟกับอุโมงค์ แต่ต้องเราต้องจัดการไอ้หมอนี่ก่อน ไอ้หมอนี่ก่อน ปามีดซ้ำออกปาไม่โดน โอ้ย มาดิ อุ้ย ตัวติด ตัวติดบ้า โย เอาเดี๋ยว วิ่งไปไหน เอา เดี๋ยว เอา เอาไปตีคนนู้นเฉยเลย พวก พวกช่วยช่วยเรา โอ้ย พวก พวกไม่ โยพวก สไลด์ เตะตัดขาไปหนึ่งทีครับผม แล้วก็ล่วงลงไป เอาไปไหนละ โอ้ย ทำไมตรงนี้ตัวอ้วกมันเยอะจัด นี่ไง โอ้ย โอ้ย ทำไมปลาดูแบบไม่มีความแรงเลย สไลด์ อุ้ย เดี๋ยวตัวอะไรวะ ผมยินเสียง ฮึบ ไอ้อ้วน อุ้ย บูลลี่เหรอ ไอ้ไง อุ้ย โอ้โห พี่เบิ้มมาดิ ข้างในมีพี่เบิ้ม โอ้ my god โย่ พี่เบิ้ม แป๊บนึงนะ ถ้าเราต้องสู้กับพี่เบิ้มเหรอ ผมเลือกอาวุธก่อนดีกว่ามั้ง นี่เลย แล้วก็ อันนี้น่าจะไหวปะ โอ้โห สู้ไงดีพี่เบิ้ม โอ้ เรา อ๋อ เราต้องกระโดดจากตรงนู้น โอ้โห แล้วผมลงมาจากตรงนี้แล้วดิ ชิบหายแล้วต้องไปหนึ่งหนึ่งกับพี่เบิ้มข้างในครับคุณผู้ชม ขออนุญาตหาทางขึ้นนะผม มาพี่เบิ้ม ฉันมาแล้ว เดี๋ยวตัวให้พร้อมนะคุณผู้ชม เราจะได้หวดหนึ่งหนึ่งกับพี่เบิ้ม อึ๊บ โย เขาอาจจะไม่ทำร้ายเราคุณผู้ชม เชื่อเราไหม โย ขออนุญาต เปิด โอ้ย เดี๋ยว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 มา อึ๊บ หลบครับผม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งอ่ะไม่เคยกลัวหรอกนะ หนึ่งหนึ่งอ่ะไม่เคยกลัวหรอกนะ ปามีดไป ปามีดไป ฮึบ โย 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 ฮึบ โอ้ย พี่เบิ้มใจเย็น เย็นพี่ ฮึบเออลงไม่ทัน ไอหมอนี่ เฮ้ยหลบโอ้ยโอ้โหโดนฟาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกจะแตกจะแตก เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น ผมว่า healing เยอะ ฮึบเอาฟาดเปล่าเฮ้ยโอ้ฟาดจริง โอ้ my god มาดิ มาดิฮึบได้กับสวยหมา ปาตามหนึ่งทีผมฮึบ หมาหมาหมาหลบครับผม ฮึบฮึบแล้วก็หลบครับผม แล้วก็ปามีดไปครับผมรีมานากันไหมครับ ฮึบจังหวะนี้ยังไง โอเคมาดิพี่เบิ้มมาดิพี่เบิ้มมาดิพี่เบิ้ม อุ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน เอาอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีไอหมอนี่ พี่เบิ้มพี่เบิ้มอุ้ย ฮึบหลบก่อน กดเลขหนึ่งเอาผิดอันอันนี้โอเคปึ๊บ โยโอเค เรียบร้อย ปิดอย่างสวยขอนี้ด้วยครับผมแรงแล้วเราเนี่ยโอ้โหทำเล่นไป แล้วของมีอะไรบ้างครับหมายถึงในตัว โย่ สวัสดีคนดูนะครับผม ขอบคุณที่มาเชียร์นะครับผมเป็นไงล่ะผมโหดหรือเปล่า ผมโหดหรือเปล่า เปิดก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ โยโอเค โอ้ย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 อย่าอย่าเพิ่งมาแห่อย่าเพิ่งแห่ แล้วในอุโมงค์เลยจะไปเจอกับตัวอะไรวะคุณผู้ชม ในอุโมงค์เอ๊ะแล้วเราออกทางไหนทางนี้เหรอ น่าจะ ออกตรงนี้ โอเค ฮึบอ้าว จะบอกนะว่า เอาเรา เดี๋ยวอ่ะแล้วเราออกทางไหนวะคุณผู้ชม ผมติดแงก แหมผมออกทางไหนวะ ทางนี้แหละ โอเคตะกี้โดดไปข้าม โอ้โถ โย่ สวัสดีพวกอย่าไล่ฉันไปแล้ว วิ่งหนี ฮึบ เอาฮึบ น่าจะอุโมงค์ใกล้ๆกับ น่าจะอุโมงค์แล้วหรือเปล่าผมว่าน่าจะใช่ครับผม ไป วิ่งข้างบนนะผม ไม่อยากวิ่งข้างล่างน่ากลัวเกิน ขึ้นรถ ขึ้นรถ รถด่วน ขบวน สุดท้าย โย ตายยัง ยังไม่ตาย โย โอเคเรียบร้อยครับผมอย่าลืมที่จะเก็บของครับคุณผู้ชม สวย แล้วก็ดูแผนที่เพราะอยู่ทรงแล้วผมว่าไม่น่าใช่ทางนี้เฮ้ยหรือว่าใช่วะเฮ้ยอาจจะใช่โอ้โหมืดตึบเลย แม่เจ้าเปิดไฟนะครับ โย ผมมาดีครับผม ผมมาดีผมมาดีผมมาดี โอเค โย ทางเข้าน่าอยู่รูนั้นนะผมผมว่า เราจะ อุ้ย อันนี้ ต้องระเบิด ไปทางนู้นนะผม ไปพวก โอเค ปิดประตูไม่ได้ด้วย ว่าแล้ว อุ้ย ตกใจ โอ้โห โอ้โห แม่งโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพวก เยอะ เยอะไป บางทีเยอะไป เยอะ ยืน โอเค ไม่ทำอะไรเนาะ จะเปิด จะ จะเปิดนะ ขออนุญาตเปิดนะ โอเคนะ <laughs> อย่านะ อย่าเพิ่งเข้ามา ผมเห็นในแผนที่ อย่าเพิ่งเข้ามานะ เอ้า มันกดหยุดแล้วนี่หว่า ไม่ใช่ผมกดเสร็จแล้ว ผมโลก ผมโลก คุณผู้ชม ผมโลก ผมโลก ขออนุญาตพัน มันไม่ซ่อมให้ผมวะ ผมจะซ่อมของ มันไม่ยอมซ่อมให้ผม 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 งั้นเปลี่ยนเอา เปลี่ยนเอาก็ได้ เปลี่ยนเอา เปลี่ยนเอาก็ได้ โย อย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ย ไอ้ไอ้หมอนี่ไม่ได้ แย่แล้ว อย่าไป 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 ปาตันไปก่อนหนึ่งทีครับผม ปาไปหนึ่งที ปาไปหนึ่งทีครับผม เฮ้ย มาดิ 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 ไม้หักแล้วนะ โย โย แตก ผมเผลอกดเปลี่ยนความไวเมาส์ โอเค โยพวก ถีบ แล้วก็ฟาด โอ้โห สมองกระจาย ลูด โอ้โห ซากศพเพียบคุณผู้ชม บอกเลย โอ้โห เพลินเลยทีนี้ โอ้โห ข้างในนี้มีอะไรให้อีกไหมครับ ไม่น่ามีแล้วผม อุ้ยแต่มีตัว มีตัววิปริตอยู่ข้างนอกว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เห็นของ โอเค ตู้นี้มีอะไรไหมครับ thank you ผมหาวิธีแป๊บนึงนะ คือกดตัว R มันซ่อมเว้ย เนี่ย ตอนเนี้ยกดติด ตอนตีอะกดไม่ติดหรอกนะ ตอนที่แบบรีบๆอะกดไม่ติด เราต้องห่วงกับตัวข้างหน้าหนึ่งตัวคุณผู้ชม ซึ่งไม่ใช่ปัญหาผม อุ้ย ใจเย็นพวก เหยียบหัว แถวนี้มันบ้านกาซีไม่ใช่เหรอเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่นะ บ้านกาซี โยกาซี ผมจำได้ว่าทางนี้เป็นบ้านของนาย แต่ฉันต้องตีกับไอ้หมอนี่ก่อน โอ้โห ขยันเหลือเกิน เฮ้ยผมใช้ ผมใช้นี่ไปเยอะมากเลยคุณผู้ชม ไอ้ ไอ้มีดอะ มันดาวกระจายอะครับผม ใช้ไปเยอะมากเลย ไม่ได้รูทเลยคุณผู้ชม โอเค ลืมที่จะปิดไฟฉายครับผม ดูแผนที่ก่อนนะ โอเค อยู่ใกล้ อู้ อยู่ใกล้กับฐานทัพของไลนะคุณผู้ชม โอเค อุ้ยเจอไอ้อ้วนว่ะ พอดีจะอ้วกฮึบหลบสวย อุ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยไอ้หมอนี่อืมมันสกปรกรู้ไหมมันสกปรกรู้ไหมมันสกปรก เหยียบซ้ำโย่พวก ถอยถอยไปถอยไป โอ้โหผมจะเข้ามารูทซะหน่อย แถวนี้แม่งรูทยากมากเลยคุณผู้ชม มันเต็มไปหมดเลยพวกเนี้ย ไปงั้นก็วิ่งยาวๆครับผม จืบ ตรงนี้แล้วเปล่า ตรงนี้อ่ะเปล่าโยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ตัวอะไรน่ะเดี๋ยว โอ้สามตัวเลยเหรอ อุ้ยทำไมมันเยอะจัง อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงบนก่อนครับผม นี่ไงนี่ไงอุ้ยทำไมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชม เยอะมาก ตัวใจหลักอยู่ข้างในนั้นใช่ไหมโอ้ยอะไรวะตกใจหมด หลอนหลอน อ๋อมาอยู่ข้างในนี้เนาะตัวใจหลัก แล้วเราเข้าต้องหาทางเข้าใช่ไหม ทางเข้าทางเข้าทางเข้า ทางลงมันอยู่ตรงไหนวะคุณผู้ชมผมว่ามันต้องมีประตูจากด้านล่างนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ครับของก่อนคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยนะ ดาวกระจายเนี่ย คราฟหน่อยแล้วกันผมว่าเฮ้ยดาวดาวกระจายเผา ต้องมาลองแล้วแหละ เอาว่ะผมลองเลย โอเคครับผมได้มาหนึ่งอัน ดาวกระจายระเบิดทำไม่ได้ครับผมใช้โอ้ โอ้ผมเผลอเออว่ะไม่เป็นไรแล้วกัน โอเคงั้นเอาธรรมดาไปก่อนนะ โอเค ผมว่าประตูมันต้อง มันลงตรงไหนวะน่ะมันลงข้างล่างนะนะคุณผู้ชม ทางเข้ามันน่าจะอยู่ในบ้านตรงนั้นแหละเราต้องสะเดาะกุญแจเข้าไปนะคุณผู้ชม ผมจะ เน้นไวมาผมเสี่ยงเลย ไม่งั้นไม่ได้นะครับผม เอาแบบทีเดียวเจอ แย่ละ โลกแล้วผมเฮ้ยได้พอดี ใจเย็นนะพวกอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีใจเย็นนะพวกใจเย็นนะพวกอย่าเพิ่งตี อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีนะพวกอย่าเพิ่งตีนะพวก อย่าเพิ่งตีนะพวกอย่าเพิ่งตีนะพวกอุ้ย เยอะไป โอ้โห เดี๋ยวผมล่อล่อกลับไปฝั่งเดิม ฮึบ ฮึบโอเค เดี๋ยวผมจะล่อพวกเขามาทางนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ให้เขาเดินตามมานะเห็นไหมเดี๋ยวเขาเดินตามมาแล้วเราก็จะวิ่ง จุก เดี๋ยวเราจะจุกไปเปิดประตูนะคุณผู้ชมโอเคป่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ต้อง เล่นกับพวกเขาก่อนเล่นกับพวกเขาก่อน เล่นกับพวกเขาหน่อยเล่นกับพวกเขาหน่อยเล่นกับพวกเขาหน่อยแต่อย่าเล่นเยอะลืมดูเลือด ลืมดูเลือดแต่อย่าเล่นเยอะลืมดูเลือด โอเคพักก้อนเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะผม ไป ไปกัน สวยปิดประตู จามเพื่อน โอ้โหแล้วข้างในของ โอ้โห เอาก่อนเลย สวย ได้ พิมพ์เขียวอะไรมาไม่รู้อ่านไม่ทัน กดเก็บมาก่อนอย่างรวดเร็ว โย่เชือกขอบคุณครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วอุ้ยนี่เลยเดี๋ยวเอา เก็บอะไรเก็บทะลุกล่อง ผ้าก๊อตสวยครับผม เดี๋ยวเราคราฟยาแล้วกันทั้งนั้น ว้าวกาแฟเชือก เดี๋ยวของอีกไหมครับนี่ไง ใครมันเดินเล่นอยู่ข้างนอกวะละอุ้ยนี่ใบมีด ของดี โอ้ยไอหมอนั่น เอ๊ะมันไม่ลงทางนี้เหรอ ผมคิดว่ามันลงทางนี้แล้วเนี่ย อ้าวมันไม่ลงทางนี้เหรอ ผมจะมาลองเช็คแถวๆนี้นะคุณเผื่อมันมี นี่ปะ ผู้ชมว่ารูนี้ปะ เขาว่าอาจจะเป็นรูนี้เว้ย เอานะ หนึ่งสองสามฮึบ อืม อืมอืม อืมอืม อืม โอ้ใช่ผมว่าใช่ สวัสดีพวกโอ้โห โย่แล้วเราก็หาทางเข้าตั้งนาน ก่อนอื่นก็ เปิดก่อนได้เปรียบติดไฟไปดิเอาไม่ติดไฟเหรอทำไมนายไม่ติดไฟอ่ะ ฮะพวก โอ้ยโอ้โห ป้าเราแบบไม่ทันตั้งตัว มาเฮ้ยหลบครับผม พวก มาดิถอยครับผม แล้วก็ ปาไปหนึ่งทีครับผมติดไฟไปครับโอ้โหอย่างไว แรงมาก หรือว่าตัวพวกนี้มันหรือว่าเขาไม่ค่อยโหดวะ แต่ผมจำได้ตอนสู้ part แรกนี่แบบ ตีแทบตายไม่ตายให้กันโอ้โถ เอาเปิดนะผม อืมโอเค โยอุ้ยอุ้ยไฟทำไมไฟไหม้ อืม
Fire and brimstone! What the hell did you just do?
All right, I opened the local valves plus the primary gate.
Uh-huh, what about the ballast lines?
อุ้ย เคนนายพูดได้ไง
Wait, the, the what?
Flaming flatulence, do I have to tell you everything? Obviously, you have to close all the valves on the blue line to keep the pressure balanced. Now hurry up. We're going to be leaking more gas than Grandma at Christmas.
เราต้องปิดวาล์วนะครับผมไม่งั้นมันจะระเบิด โอเค โยพวก พวกนายอะหลบก่อนโอ้โห โอ้โหพวกนี้เยอะมาก ปิดวาล์วแก๊สสีฟ้านี่หรือเปล่า โย โอเค อย่าเพิ่งมาตีเรา โอ้เคนไว้หน่อยเคนมันมาแล้วเคนเคนมาแล้วพวก โอเคมันบังอยู่ โอเคครับผมไปฝั่งนู้น โอ้ยฝั่งนู้นก็เยอะเหลือเกินไอ้พวกโอ้โหปีนเร็วๆหน่อย ปีนเร็วๆหน่อยพวก โอ้ วาววาว วาววาวผมเห็นวาวตรงนู้นนะดิแต่พวกนี้มันก็วิ่งไล่ผมอยู่เนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหขึ้นมาข้างบน ฮึบ อยากขึ้นมาแล้วพวก ฮึบโอ้ย เอาละ เอาละเยอะเหลือเกินขอจัดการไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ยผมต้องจัดการแม่งก่อนแม่งวิ่งโคตรไวเลยดูดิ ไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิวะขึ้นมาดิวะขึ้นมาดิวะไม่ไหวแล้วเว้ย มาดิวะ มาดิวะ มาดิวะมาดิวะมาดิวะอุ้ย กูก่อ ปาไปหนึ่งทีไม่โดนไม่เป็นไร โยโยหลบหวอหลบหวอ หลบหลบหวอมาดิวะมาดิวะ มาดิวะพวกมาดิวะพวก อยู่ไร มาดิวะมาดิวะ On the fire bro come on โอเคน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมอุ้ยเอ้า นึกว่าหมดแล้วนึกว่าหมดแล้วนึกว่าหมดแล้ว เอาของกันละกันเอาของกันละกันโอเค ต้องรีบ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 ใจเย็นบิ๊กใจเย็นบิ๊ก ใจเย็นบิ๊กข้ามดิวะ เออข้ามแน่ปิด ปิดโว้ยขยับ เร็วเคนเร็วกว่านี้พวก อันไหนเรื่องสุดท้ายแล้วพวก แม่มีอยู่สามอัน ปิดโคตรนานเลยพวกเอ้ย โอ้โหแล้วตัวอะไรวะเนี่ย อย่าเพิ่งมาตีเรานะมา อุ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งมาตีเราไงไอ้หมอนี่ บอกว่าอย่าเพิ่งมาตีเราอย่าเพิ่งมาตีเรา อย่าเพิ่งมาตีเรามันจะระเบิดนะคุณผู้ชมถ้าผมจำไม่ผิด มันจะระเบิดแน่ไอ้ตัวข้างหลังอะ อือหือ ไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ ถ้าตีตัวนี้ปุ๊บยังไงมันระเบิดแน่นอน มันจะเรียกมาเยอะมากคุณผู้ชม ผมจะไม่เสี่ยงตีแล้วกัน จะจุกเอาแล้วกัน โอเค ทางไหน มา โย โอเค มันมาถึงแล้วพวก
You've got about an hour to get back here or find the thing.
มันมาถึงแล้วพวกโอ้ยขี่ไปก่อน
That did it.
ขี่ไปก่อนขี่ไปก่อน
Now get back here on the double, soldier.
อึ๊บ
Aye, aye, Commander.
โอเค commander
This ain't the Navy, son. Drink some coffee and sober up.
โอ้โห ถ้าถามว่าไอ้สั่งเมา ตอนเนี้ยไม่ใช่เมาเพราะเหล้านะ เมาเพราะซอมบี้เนี่ย ผู้การช่วยผมด้วย เดินเข้าไปแล้วคุณผู้ชม ปิด <laughs> ปิดแล้วก็ loot loot ของ โอ้โห ดูของแบบตกเพียบคุณผู้ชม ของที่เราแบบตีไปเยอะมากอ่ะ อือหือ อือหือ อือหือเลย ตีให้ตาย ตีให้ตาย ตี ตีให้ตาย ตีงูต้องตีให้ตาย แต่นี่ไม่ใช่งูไง โอ้โห แต่ของเยอะมาก เก็บ เก็บ เก็บเพลินเลยทีนี้ เก็บเพลินเลยทีนี้ เก็บสบายแล้ว โอ้โห แล้วคุณผู้ชมดูตรงนี้ดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ไม่เก็บไม่ได้อะบอกเลย ตอนแรกผมว่าจะแบบไม่เก็บแล้วก็ไปนู่นนะ โอ้โห แต่เนี่ยไม่ได้จริงว่ะ พวก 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 โอ้ย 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 ไอหมอนี่ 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 เคก เคก พอยัง ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอ โอเค โอ้โห รอซะเหนื่อยเลย โอ้ย ขออนุญาตรูทของนะคุณผู้ชม อ่ะ รูทก็จะแบบตาลายก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆอย่างนี้แหละ อ่ะ โอ้โห เยอะเยอะเยอะ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เจ๋ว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 โย ปิด <laughs> กดผิด นี่ตรงนี้ก็ไม่พลาด โอเคไม่พลาด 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 โอเค เอาว่ะ ใกล้มืดว่ะคุณผู้ชม ทางกลับน่าจะอยู่ใกล้ๆเรานะครับผม ไป ไปกัน
It's Jade. If any of you still haven't made it to someplace safe, now's the time. Night is almost here, and you're cutting it close.
โอเคครับผม ขอบคุณที่ประกาศให้ทราบครับผม แต่เรานี่ไม่เคยมาตอนกลางคืนเลยนะคุณผู้ชม มีแค่ part แรกๆนะผมที่อยู่ตอนกลางคืน เพราะว่าผมรู้สึกมันอันตรายเกินไป มันทำให้ผมกลัวยังไงล่ะ แล้วดูตรงนั้น โอ้โห อย่างเยอะ อุ้ยมืดแล้วนะเนี่ย เปิดไฟแล้วแสดงว่ามืดแล้วนะคุณผู้ชม ใช่ปะวะ คิดเอง แต่มาละ ฮึบ นายพล Commander Commander เจฟ Commander ผมมาแล้วนายพลเจฟครับผมมาถึงแล้วพวก โย่ Yes sir
Well done, soldier. I'll open the main pressure gate. Then prepare your eyes for a feast of controlled pyro combustion.
I think I should watch this from a distance.
If you insist, you got ten seconds.
You got ten second ทางไหนอะทางไหนพวก เดี๋ยวเดี๋ยวกำแพง ทางไหนวะ two one one เร็ววันเร็วทางไหน ทางไหน ทางไหน ทางนี้เหรอ อ๋อ ใกล้ๆ อ๋อ โย เอาว่ะ โอ้โยพี่เบิ้ม เราอุ้ย เอ้า เจ็บ เจ็บทำอะไรลงไปเนี่ยพวก เจ็บ โอ้ จะระเบิดก็ไม่บอก โอ้โห เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็จากลากันไปพร้อมกับลุงหนวดคนนี้นะครับผม จากที่เจฟเราได้บึ้มบ้านของเขาไปนะคุณผู้ชม โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนอ่ะทุกคนนะครับผม จุ๊บจุ๊บมั่ว